ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาลพระอาจารย์วัฒนาชัย เพื่อนสาธรรมิก เจริญพรแม่ชี แล้วก็ญาติโยมทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องของตัวเรา พูดถึงเรื่องของตัวเอง จากพื้นฐานนะ พื้นฐานของพวกเราทุกคนเนี่ย ก็คงจะรู้จัก ตัวเราไป รู้จักตัวเราแล้วระดับหนึ่งเนาะ แต่บางอย่างก็ยังไม่รู้ ก็ลองดูว่าสิ่งที่จะพูดไปนี้ต่อไปนี้ว่าเรารู้หรือยัง เอาเป็นว่า เราทุกคนที่เกิดมาแล้วเนาะ มีอะไร มีหู มีตา มีจมูก มีลิ้น มีกาย แล้วก็ มีใจ มีจิต มีใจ อันเนี้ยพวกเรารู้จักแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าได้ต้นทุน ได้ต้นทุนที่ว่า อ๋อ ตัวเรามันก็มี6อย่างนี้เนาะ แต่ตัวเราเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ อยู่นอกตัว ที่มันไม่ใช่ตัวเรา ที่มันอยู่นอกตัว ที่มันไม่ใช่ตัวเราก็คือเช่นพวกแสงสีนะเนี่ยพวกแสงพวกสีเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเรา แต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับตา ก็คือ แสงสีเนี่ยเมื่อกระทบตา ก็เกิดการเห็นขึ้นมานะพวกเราเข้าใจได้ อย่างปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้เนาะ มีตากระทบกับ <laughs> เนี่ยหลอดไฟนี่จ้ามากเลย กระทบ ก็เกิดการรู้เห็นขึ้นมานะรับรู้เรียกว่ารับรู้ ส่วนจมูก ไปเกี่ยวข้องกับ กลิ่น กลิ่นเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวเราเหมือนกัน พอมากระทบกับจมูกก็เกิดการ รับรู้กลิ่นขึ้นมา รส ที่เรากินอาหารเข้าปากเนาะกินนู่นกินนี่ ก็จะมีรสชาติกระทบกับลิ้น ลิ้นก็คือที่ เรียกว่ามีเป็นส่วนที่อยู่ในตัวเรานี่แหละ เมื่อลิ้นกระทบกับกลิ่นเมื่อรสกระทบกับ รส เกิดการรับรู้รสขึ้นมา เปรี้ยวหวานมันเค็ม ต่อมาก็มี กาย ทุกคนก็มีกาย โยมลองพิจารณาตามไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะเกิดปัญญา กายกระทบกับ เย็นร้อนอ่อนแข็ง เย็นร้อนอ่อนแข็งก็ไม่ใช่เรา แล้วก็กระทบกันเกิดการรับรู้ขึ้นมา เรียกว่ารับรู้ทางกาย แล้วก็ต่อมาก็จิตใจนะจิตใจรับรู้อะไรรับรู้สิ่งที่เกิดในใจ เช่น อารมณ์ต่างๆเนาะ อารมณ์โมโหหงุดหงิดรำคาญ หรือความสบายความไม่สบาย สารพัดอ่ะอันเนี้ยมันก็อยู่ในตัวนี่แหละ อยู่ในใจแล้วก็กระทบกับใจเกิดการรู้อารมณ์ขึ้นมาเนาะ แต่จริงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจอ่ะนะเช่นโมโหหงุดหงิดรำคาญเนี่ยคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกกันแหละรูปรสกลิ่นเสียง มันกระทบกับใจก็เลย รับรู้อารมณ์ขึ้นมา อารมณ์ต่างๆมัน ก็ไม่ใช่เราเหมือนกันนั่นน่ะ ฟังไว้ฟังไว้ ทีนี้สิ่งเหล่านี้มันเป็นจริงๆอ่ะ ถ้าว่าไปแล้วนะ <laughs> เราจะรู้จักหรือไม่รู้จักแต่สิ่งนี้ก็มีอยู่หมายความว่าเราจะรู้จักหูตาจมูกลิ้นกายใจหรือไม่ก็ตาม สิ่งนี้มันมีอยู่ แล้วก็รูปรสกลิ่นเสียงเย็นร้อนอ่อนแข็งที่กระทบกายอ่ะ แล้วก็ธรรมารมณ์ต่างๆเนี่ย จะรู้หรือไม่รู้แต่สิ่งนี้ก็มีอยู่ มันก็แปลกดีเนาะจะรู้หรือไม่รู้แต่สิ่งนี้มีอยู่ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไปพบสิ่งนี้แหละ เลยมาบอกกับพวกเราอีกทีหนึ่งว่า หูตาจมูกลิ้นกายใจนี้มีอยู่นะ ให้จงมองดู จงเห็นมันว่ามันมีอยู่ รูปรสกลิ่นเสียงมันก็มีอยู่แล้วเมื่อมันกระทบกันเนี่ยตรงนี้ก็มีอยู่ก็คือ เรียกว่าวิญญาณ ตากระทบกับแสงสีเกิดการรับรู้ทางตาเรียกว่าวิญญาณทางตา อันนี้ก็มีอยู่อันนี้พวกเราก็ มันมีอยู่แล้วแหละจะรู้หรือไม่รู้เนาะแต่เมื่อได้ยินได้ฟังก็คงเข้าใจตามได้ว่าโอ้ เมื่อมันกระทบกันก็เกิดวิญญาณ กระทบทางหูก็วิญญาณทางหูกระทบทางตาวิญญาณทางตา กระทบทางจมูกก็วิญญาณทางจมูกกระทบทางกายก็วิญญาณทางกายกระทบทางจิตใจก็วิญญาณทางจิตใจ ทำไมพระพุทธเจ้าพบในสิ่งที่มีอยู่แต่พวกเราไม่พบนี่ถ้าเกิดไม่ได้ยินได้ฟังเนาะ มันก็มีอยู่แต่ไม่พบ พระพุทธเจ้าได้พบเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เลยมาเปิดเผยความจริงอีกระดับหนึ่งว่า หูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแต่เดิมมันไม่มี มันมีตอนที่มันเกิดขึ้น มันมีตอนที่ปรากฏขึ้น เห็นไหมพวกเราตอนที่ก่อนเกิดนะนึกออกไหมมีหูไหม ก่อนเกิดก็ยังไม่มีหูยังไม่มีตายังไม่มีจมูกยังไม่ลิ้นยังไม่มีกายยังไม่มีใจก่อนเกิดนะตอนนี้เกิดมาแล้ว ก็มีสิ่งเหล่านี้ พอมันกระทบกับข้างนอกปั๊บเกิดการรับรู้วิญญาณขึ้นมา วิญญาณเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดเหมือนกันตอนที่มันไม่กระทบมันก็ยังไม่เกิด พอกระทบมันจึงเกิด แล้วพระพุทธเจ้าก็เห็นต่อไปว่า หูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วจะต้องเสื่อมไป โยมก็เข้าใจได้อยู่แล้วเป็นต้นทุนว่า เนาะหูตาจมูกลิ้นกายใจ สมมุติเรามองตัวเองไม่ออกเนาะว่ามันจะเสื่อมไปยังไงก็มองคน ปู่ย่าตายายเนาะตอนที่เกิดมาทันท่านอะ ตอนแรกก็เห็นมีหูมีตามีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ แต่พอท่านตายไปแล้วไปเผาไฟอะ หรือมันเน่าเปื่อยไปอะก็จะรู้เลยว่า หูตาจมูกลิ้นกายใจอะ มันก็หมดไป พอเราย้อนไปนึกถึงปู่ย่าตายายเสร็จแล้วก็มองมาที่ตัวเอง ก็จะพบว่าเอ้าไอ้หูตาจมูกลิ้นกายใจของตัวเองเนี่ย ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน มีแล้วหมดไป โอเคอยู่นะ แล้วเรื่องวิญญาณนี่ก็เหมือนกันรับรู้ทาง หูตาจมูกลิ้นกายใจมันเกิดขึ้นแล้วก็หมดไป อันนี้ถ้าสังเกตได้เนี่ยง่ายมากเลย อย่างเสียงเนี่ยกระทบหูเนี่ยเดี๋ยวนี้เลย ได้ยินปั๊บหมดปุ๊บได้ยินปั๊บหมดปุ๊บเลยเป็นครั้งเป็นครั้งได้ยินเป็นครั้งแล้วก็หมดเป็นครั้ง นะก็เป็นที่เข้าใจได้ตรงกันก็คือว่าโอ้สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา แม้กระทั่งเนี่ย แสงสีนี่เรียกว่ารูปนะรูปรสกลิ่นเสียงสิ่งกระทบกายทั้งหมดก็มีแล้วหมดไปเช่นเดียวกัน วิญญาณก็มีแล้วหมดไปรวมแล้วทั้งหมดที่พูดมา ไม่มีอะไรที่มีขึ้นแล้วไม่หมด ตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าก็เลยเปิดเผยความจริงมาอีก มันมีแล้วหมด จริงๆจะรู้หรือไม่รู้แต่สิ่งนั้น มีแล้วก็หมดไป แต่พระพุทธเจ้าก็เลยมาบอกพวกเรานี่แหละ ให้รู้ตามไม่เห็นตามว่ามันมีแล้วหมดไป แล้วประการต่อมา ท่านก็ชี้ให้เห็นอีกว่า นี่แหละเรียกว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่ง หูมีขึ้นมาก็เพราะ มีเหตุปัจจัยให้มันมีหูขึ้นมามันก็เลยมีหู หมดเหตุปัจจัยขึ้นมาหูก็หมดไป ตาจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นความปรุงแต่ง นะมันมีเหตุขึ้นมาก็ทำให้มีสิ่งเหล่านี้หมดเหตุมันก็หมดไป รูปรสกลิ่นเสียงที่มันมีก็เพราะมีเหตุเหมือนกัน ไม่มีเหตุมันก็ไม่มีมีเหตุมันก็มี วิญญาณเกิดขึ้นเพราะเหตุชัดๆเลย เพราะหูตากระทบกัน เพราะ <laughs> ก็เรียกว่าสิ่งนี้สิ่งที่อยู่ในตัวเรากระทบกับสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวกระทบกันมันก็ทำให้เกิดการรับรู้ มันก็หมดไป เอาละในภาพรวมทั้งหมดนี้พระองค์ต้องการชี้ให้เห็นอะไร ให้เห็นว่าสิ่งใดเกิดขึ้นอะไรสิ่งนั้นย่อมหมดไปท่านบัญญัติสิ่งนั้นขึ้นมาเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง แล้วก็สิ่งใดที่เกิดขึ้น แล้วมันทนสภาพเดิมไม่ได้มันต้องเปลี่ยนไป สิ่งนี้ท่านก็บัญญัติเรียกว่าเป็น ทุกขัง เป็นสภาพ ทุกข์ที่ทนยาก แล้วก็บัญญัติสิ่งนี้ขึ้นมาต่อไปว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยวิญญาณทั้งหมด รูปรสกลิ่นเสียงสิ่งกระทบกาย แล้วก็ธรรมารมณ์ทั้งหลายก็เป็นอนัตตา อนัตตาที่แปลว่ามิใช่ตัวตน เห็นภาพรวมแล้วยังว่าจริงๆก็เนี่ยอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ทั้งหมดทั้งสิ้น มองเข้าหาตัวนะ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็จากการหลงผิดเข้าใจผิด นะหลงผิดเข้าใจผิดว่า หูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นเราเป็นของเรา นี่จุดหลงนะ แต่ถ้าเข้าใจถูก เข้าใจเพียงว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจนี้เป็นเพียงสังขารปรุงแต่งสังขารเป็นทุกข์ เป็นสภาพธรรมะ มิใช่ตัวตน วิญญาณที่รับรู้ อย่างที่บอกรับรู้ทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นสังขารปรุงแต่ง มีความไม่เที่ยงมีความเป็นทุกข์และก็มิใช่ตัวตน ส่วนที่อยู่นอกตัวไม่ต้องไปรู้มันหรอกมันไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วรูปรสกลิ่นเสียงสิ่งที่กระทบกาย ไอเนี้ยไม่ต้องเรียนมันเข้าใจโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เช่นสีแสงเนี่ยเรียกว่ารูปเนี่ยยังไงก็มองยังไงก็ไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้วไม่เป็นเราด้วยไม่เป็นของเราด้วย เสียง กลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็ง มองยังไงก็ไม่มีทางที่จะเป็นเราได้เลยเพราะ อันนี้มันเข้าใจได้มาตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นของเราแต่อาจจะหลงเป็นของเราได้ จริงๆอ่ะไอ้เรื่องที่หลวงพ่อพูดมาเนี่ยพระองค์ต้องการที่จะชี้บอกว่า ความจริงอ่ะไม่มีสิ่งไหนเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเลย เพราะนั้นเนี่ยเมื่อได้ยินได้ฟังเนี่ยก็พลิกเนาะจากความเห็นผิดให้มันเป็นความเห็นถูกเสีย ว่าเนี่ยที่เป็นที่ยกตัวอย่างเนี่ย เนาะเอาเข้าใจง่ายๆนะเข้าใจว่านี่เนาะมันไม่ใช่เรานะมันไม่เป็นเรานะ มันไม่ใช่ของเรานะ ทำความในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ จะเดินจะนั่งจะนอนจะทำอะไรก็แล้วแต่ ที่ยังไม่หลับ เอามาใส่ใจตอกย้ำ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 ว่าสิ่งนี้แหละสิ่งนี้แหละที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเพื่อให้ออกจากทุกข์ เพื่อให้พ้นทุกข์ มันจะพ้นทุกข์ได้ก็คือเนี่ยปัญญาเนี่ยที่เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง ให้ถูกต้องตามความเป็นจริง ถ้าเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงมันก็จะถอดถอนความเห็นผิด เพราะนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ยก็เพราะหลงผิดตรงนี้แหละ ถ้าไม่คลายความหลงผิดได้นะยังไงก็ไม่พ้นทุกข์ เพราะจริงๆก็คืออยากจะพ้นทุกข์กันใช่ไหม อยากจะคลายทุกข์อยากจะพ้นทุกข์อยาก ไม่ต้องเป็นทุกข์ ก็ต้องใช้ ความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ได้ประทานมาให้พวกเราได้รู้ตามเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ถ้าพูดถึงโดยรวมนะเขาเรียกว่าเป็นอายตนะเนาะอันนี้พูดเพื่อเข้าใจนิดเพราะบางคนอาจจะไม่รู้จักหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอันเนี้ย6อย่างเนี้ยเป็นอายตนะภายใน เนาะ รูปรสกลิ่นเสียงสิ่งกระทบกายธรรมารมณ์ทั้งหลายเป็นอายตนะภายนอกเมื่อกระทบกันก็เกิดวิญญาณ ขึ้นมาเนี่ยพวกเนี้ยก็รวมแล้ว เป็นอายตนะภายนอกภายในกระทบกันก็เกิดวิญญาณ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เป็นสังขารปรุงแต่ง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ปัจจุบันขณะนี้รู้ได้ไหมว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจเป็นความมีอยู่ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนะคือสังขารแหละ วิญญาณที่เกิดการรับรู้ทุกแต่ละขณะแต่ละขณะก็เกิดดับเกิดดับอาจจะมองไม่เห็นเนาะ แล้วค่อยๆไปสังเกตก็จะเห็นว่าวิญญาณก็เกิดเร็วดับเร็ว อื่นๆก็เกิดดับ นี่จุดมุ่งหมายที่พูดตรงนี้ก็คือให้เกิดปัญญาเพื่อจะได้ถอนความเห็นผิด อันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้ว ต่อมาก็เรื่องอันนี้ย่อแล้วนะต่อไปเพราะว่าพูดหมดไม่ได้มันรายละเอียดมันเยอะ อย่างชีวิตเราที่เกิดมาเนี่ย ประกอบด้วย6ธาตุ นะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุและก็วิญญาณธาตุ ธาตุทั้งหมดนี้คือธาตุตามธรรมชาติ ดินคุณสมบัติคือแข็ง น้ำคือเหลวไฟคือร้อนอบอุ่น ลมคือ พัดโบก ทำให้ระเหยเคลื่อนไหวไป อากาศก็คือความว่างวิญญาณธาตุก็คือ เป็นธาตุรู้ เป็นธาตุธรรมชาติ6ธาตุนี้ไม่มีธาตุไหนเป็นตัวเป็นตนเลย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นธาตุความแข็งเนี่ย ซึ่งเรียกว่าดินเนี่ยเป็นเราได้ไหมความแข็ง ไม่มีทางที่จะเป็นเราได้แข็งก็คือแข็ง นะ ลมที่มันพัดโบก ลมหายใจลมที่อยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ในตัวเนี่ยลม ที่เป็นธาตุลมยังไงก็ไม่เป็นเรา ธาตุไฟความอบอุ่นความร้อน ความร้อนอ่ะ ไม่มีทางที่จะเป็นเราได้เลย อากาศธาตุคือธาตุว่าง เป็นความว่าง ก็มีทางไม่มีทางที่จะเป็นเราได้เลยแล้วก็วิญญาณธาตุก็เป็นธาตุธรรมชาติเป็นธาตุรู้ คุณสมบัติก็คือ รับรู้สิ่งต่างๆได้ รับรู้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศได้ แต่ก็ไม่มีทางที่จะเป็นเราเลย นะเป็นตัวเป็นตนก็ไม่ใช่อยู่แล้วมันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่พระพุทธเจ้าได้บอก ได้ให้มาพวกเราได้รู้จักเนาะ ว่ายังไงยังไงก็ไม่ใช่เรา แต่เพราะความไม่รู้อีกแหละหลงยึดถือดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณธาตุมาเป็นตัวเป็นตนมาเป็นเรา แต่โดยสัจจะความจริงไม่มีสิ่งใดเป็นเราและเป็นของเราเลย อันนี้ก็ผ่านเรื่องธาตุ ต่อมาก็เรื่องขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยพวกเราเนี่ยสวดกันอยู่เป็นประจำเนาะ มีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็คือร่างกาย เวทนาก็คือความรู้สึกนะ ความรู้สึกสุขทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความนึกคิดปรุงแต่ง ก็วิญญาณ วิญญาณก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยอะไรกระทบกันเนี่ยหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยกระทบกับภายนอก ก็เกิดวิญญาณขึ้นมา อันนี้ก็พระพุทธเจ้าก็สอนอีกว่าขันธ์ห้า ไม่เที่ยงเมื่อกี้ที่เรานำสวด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อนิจจังอนิจจัง แล้วก็พูดถึงเรื่อง ขันธ์ห้าอีกแหละอนัตตามิใช่ตัวตน รวมแล้วทั้งตัวทั้งตัวเลย ที่เรียกว่าเราเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเลย นั่นแหละเป็นสังขารปรุงแต่งมิใช่ตัวตน อันนี้พระพุทธเจ้าก็บอกเพื่อให้ เกิดการเข้าใจที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ว่าขันธ์ทั้งห้าแม้ว่าแต่ละขันธ์ก็ยังไม่ใช่เราเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เมื่อมันมารวมห้าขันธ์ มันก็ยังเป็นขันธ์อยู่ดี ไม่อาจจะเป็น ไม่อาจจะเที่ยงไม่อาจจะเป็นตัวเป็นตนได้เลย อันนี้พระพุทธเจ้าก็บอกมาเพื่อให้เห็นตามความเป็นจริง เพื่อจะได้ถอดถอนความเห็นผิดความยึดมั่นถือมั่น เนี่ยเป็นหนทางออกจากทุกข์ทั้งหมดเลยไอ้ความเข้าใจถูกทั้งหลายเนาะ มีกี่หมวดแล้วเนี่ยที่พูดมาอายตนะ ธาตุแล้วก็ขันธ์ห้าเอาสามอย่างพอ เพราะนั้นเนี่ย พวกเราเนาะที่เป็นนักปฏิบัติ ให้พึงใช้ปัญญาจากการที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย มาพิจารณาเนาะให้เห็นตาม ให้เห็นตามแล้วก็ถูก ก็เรียกว่าเห็นตามแล้วเกิดการเข้าใจ มันฟังอย่างเดียวไม่ได้เนาะต้องพิจารณา พิจารณาบ่อยๆพิจารณาเนืองๆ จะเดินก็พิจารณาได้จะนั่งก็พิจารณาได้จะนอนก็พิจารณาได้ เดินยืนนั่งนอนอิริยาบถทั้งสี่เนี่ยสามารถพิจารณาได้ ซ้ำๆเข้าไปเดี๋ยวก็เกิดปัญญาเนาะถ่ายถอนความหลงผิดความเข้าใจผิด ไอ้ความเข้าใจผิดความหลงผิดตรงนี้แหละเรียกว่าอวิชชา คือไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง เนาะไม่ใช่ตัวตน นึกออกแล้วยังว่าโหนี่โง่มาไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์แล้วเนาะ โง่ก็คืออวิชชานั่นแหละหลงผิด เกิดมาทุกภพทุกชาติหลงผิดมาตลอดเนาะยึดถือ พอยึดถือในชาตินี้ภพนี้ ก็ เมื่อ ร่างกายจิตใจมันแตกสลายไปก็ไปอุปัติก็คือเคลื่อนไปเกิดอีกแล้ว ปฏิสนธิใหม่ ก็วนเวียนอย่างเนี้ยที่เป็นเรียกว่าเป็นวัฏฏะสงสาร แต่ถ้าหากว่าเนาะดับความเห็นผิดได้เรียกว่าดับอวิชชาได้ ก็จะไม่มีเชื้อที่จะให้อุปัติคือไปเกิดใหม่เคลื่อนออกไปปฏิสนธิใหม่ก็ทำให้ ตัดภพจบชาติได้ ทีนี้มาพูดถึงภาคปฏิบัติเนาะอันนี้มันก็เป็นภาคพูดให้ฟัง ภาคปฏิบัติก็หนทางที่จะเดินทางเพื่อให้เข้าถึงความบริสุทธิ์หมดจดเนี่ยก็คือหลักอริยมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาเนาะ ศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องเป็นมรรคเป็นหนทาง แต่ทางที่เรียกว่าตัวลงมือปฏิบัติจริงๆก็คือสติปัฏฐาน4นี่แหละที่เรามาวัดป่าสุคะโตนี่แหละมาเจริญสติคือให้รู้สึกตัว เพราะว่าถ้าไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันก็ไม่รู้ตัว เมื่อกี้ตัวประกอบด้วยอะไรบ้างหูตาจมูกลิ้นกายใจถ้าขาดสติมันก็ไม่ได้รู้ ไม่ได้รู้ตัวไม่ได้รู้กายไม่ได้รู้จิตรู้ใจนะ เพราะนั้นง่ายๆง่ายๆก็คือหลักของมันก็คือรู้ตัวเดี๋ยวนี้ ขณะนี้เลย เวลามันลืมตัวมันก็ลืมตัวขณะนี้เหมือนกันเวลารู้ตัวมันก็รู้ตัวขณะนี้เดี๋ยวนี้ นะ เอาเป็นว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วกลับมาแล้ว กายเคลื่อนไหวใจรู้ เนี่ยตอนนี้ที่กายเคลื่อนไหวเนี่ยใจรู้นะ กายเคลื่อนไหวใจรู้จิตเคลื่อนไหวใจรู้ มันมีกายกับจิตนะถ้าย่อเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยมีกายกับจิต กายเคลื่อนไหวได้กายหยุดได้หยุดเคลื่อนนะเนาะ จิตเคลื่อนไหวได้จิตหยุดคิดได้ มีสติรู้เห็น ในปัจจุบันขณะ เมื่อวานพระอาจารย์ไพศาลก็ได้แสดงไปแล้วเนาะการรู้ที่จุดใดจุดหนึ่งก็อาจจะเป็นการเพ่งจ้อง แต่ถ้ารู้ตัวทั่วพร้อมรู้รวมๆอย่างเงี้ยมันก็ ไม่เพ่งไม่จ้อง ถ้ารู้รวมๆก็เท่ากับว่ารู้ทั้งตัว เนาะแล้วเข้าใจได้ว่าทั้งตัวนี่แหละเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่ตัวตน เนาะทั้งตัวประกอบด้วยตรงนี้แล้วแต่ไม่มี ทั้งตัวเลยคือไม่ใช่ตัวตนทั้งตัวนี่แหละคือสังขาร ถ้ารู้ตัวเท่ากับว่ารู้จักสังขารนะ เอาใจไปรู้ ใจไม่ใช่ตัวตัวเป็นสิ่งถูกรู้ด้วยใจจิตไม่ใช่ใจใจเป็นสิ่งถูกรู้ด้วยใจ จิตเป็นสิ่งที่ถูกรู้ด้วยใจ เพราะนั้นเมื่อใจเป็นผู้รู้ ใจจึงไม่ใช่กายเมื่อใจเป็นผู้รู้ใจจึงไม่ใช่จิต ใจจึงไม่ใช่จิตเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นในตัวทั้งตัวเนาะไม่ใช่ใจ เพราะใจเป็นผู้รู้ใจเป็นธรรมชาติรู้ใจเป็นสภาพรู้ ความทุกข์ความสุขทั้งหมดทั้งสิ้นมิใช่ใจแต่ใจได้เป็นแต่ผู้รู้ รู้ว่าสุขรู้ว่าทุกข์รู้ว่าเฉยเฉย แม้แต่ความนิ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกใจรู้ ความนิ่งความสบายก็ไม่ใช่ใจเพราะใจเป็นรู้ รู้ได้นิ่งรู้ว่ามันนิ่งรู้ว่ามันสบายรู้มันโล่งรู้ว่ามันโปร่ง เอาเป็นง่ายๆย่อๆสั้นๆใจคือ มีสภาพเป็นสภาพรู้ไม่อาจจะถูกรู้ได้ ถ้าถูกรู้ได้มันก็ไม่ใช่ใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้นมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่รู้อะไรได้ อันนี้โดยสมมติเรียกให้ตรงกันนะ ก็คือใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นใจไม่เคยเป็นทุกข์ไม่เคยเป็นสุขไม่เคยเป็นอะไรเลย แต่สิ่งที่มันเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นนั่น นั่นแหละอันนี้ไม่ใช่ใจ เมื่อใช้ใจรู้ใจจึงหลุดพ้นจาก สิ่งที่ถูกรู้ทั้งปวงก็คือถูกรู้สังขารทั้งปวง เมื่อใจรู้สังขารทั้งปวงใจก็หลุดพ้นจากสังขารทั้งปวง ใจจึงไม่เป็นอะไร ถ้าแยกด้วยปัญญาอย่างนี้ได้ก็ทำให้ปฏิบัติธรรมมันก็จะง่ายขึ้น เนาะ เพราะใจมันมีอยู่แล้วชีวิตที่ยังไม่ตายเนี่ยใจมีอยู่แล้วแต่ถ้าใจไม่มีสติ ใจย่อมไม่รู้กายที่เคลื่อนไหวใจย่อมไม่รู้จิตที่คิดนึกปรุงแต่ง เพราะนั้นต้องฝึกให้ใจมีสติเสียก่อนโดยเอากายมาเป็นเครื่องรู้ เอาจิตมาเป็นเครื่องรู้ เนาะถ้าเนี่ย ว่าไปเนาะถ้าไม่มีกายก็ไม่รู้จะอะไรมาฝึกไม่รู้จะฝึกสติยังไงก็เอากายเป็นสิ่งที่มีเนี่ย มาเคลื่อนมาไหวใจรู้ จิตที่มันคิดนึกปรุงแต่งก็เอาใจรู้ อันนี้พูดไปพูดมามันก็พูดถูกต้องตามทฤษฎีแหละแต่พอเอาเข้าจริงอะ ทั้งกายทั้งใจเลยเป็นเราหมดเลย <laughs> กายก็เป็นเราใจก็เป็นเรา เพราะนั้นให้เห็นถูกเสียกายก็จริงๆมันก็เป็นสักว่ากายเนาะเป็นแค่สิ่งถูกรู้เป็นที่อาศัยระลึก ใจก็เป็นรู้ไม่มีตัวไม่มีตนหาใจไม่เจอ ถ้าหาเจอมันก็ไม่ใช่ใจ เพราะใจเป็นสภาพรู้ถ้าเจอเป็นสิ่งถูกรู้ เพราะนั้นเนี่ยใจจริงๆเป็นสภาพธรรมะที่มีอยู่แต่ไม่เคยปรากฏตัวว่าอยู่ที่ตรงไหนยังไงเพราะได้แต่รู้ รู้ด้วยใจ ลองสังเกตนะคำพวกนี้ พวกเราก็ใช้อยู่บ่อยๆเนาะ รู้อยู่แก่ใจรู้ด้วยใจอย่างเงี้ยลองดูนะรู้ด้วยใจเช่นสมมติว่าขันธ์ห้าเนี่ยหรือเรียกโดยสมมติว่าเราเนี่ยลองไปทำอะไรอะไรดูนี่ในที่ลับที่แจ้ง ใจรู้ทั้งนั้น ไปทำไม่ดีไม่ร้ายไปลักของไปลัก ใจรู้หมดเลย แม้กระทั่งนั่งอยู่ตอนนี้ใจยังรู้เลยเนี่ยนั่งอยู่ใจเคลื่อนกายเคลื่อนไหวก็ใจรู้ หรือเวลาพูดโกหกอ่ะ ลองพูดขึ้นดูดิโกหกขึ้นมาเนี่ย พูดที่มันไม่ใช่ความจริง นั่นแหละใจมันจะรู้ว่าโกหก พูดจริงใจมันก็รู้ว่าโกหก หรือว่าพวกทุจริตคอร์รัปชันทั้งหลายนะลองไปทำดูเนี่ย รู้อยู่แก่ใจ นะ ว่าเราเนี่ยทำชั่วเราทุจริตเราลักของเขาเราโกงเขาโอ้คนอื่นไม่รู้ก็จริงอ่ะแต่ใจอ่ะรู้ เนี่ยเนาะใจเนี่ยรู้หมดเลยรู้หมดเลยแหละ เนี่ยหลวงพ่อยังบางที ยังคิดเล่นๆไปอ่ะเนาะ บอกว่าสมมติว่าตอนนี้เรานั่งอยู่บนที่ว่างๆในห้องนี้เนาะ แล้วลองดำดินได้อะนะ <laughs> เอาทั้งตัวเนี่ย ดำเข้าไปใต้ดินอ่ะใจมันก็รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยดำดินแล้ว แล้วก็ถ้าเอาตัวนี้ขึ้นเครื่องบินหรือเหาะได้นะ ใจก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเหาะได้เห็นไหมโยมนั่งขึ้นเครื่องบินเนาะอันนี้แต่ว่าไม่ได้เหาะด้วยตัวเองแต่โดยอาศัยเครื่องบินเป็นพาหนะ ใจมันก็รู้ได้ว่ากำลังขึ้นเครื่องอยู่กำลังอยู่ในเครื่อง เพราะใจเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์มากๆใจเนี่ยไม่ได้ปรุงแต่งได้แต่รู้ ใจไม่ปรุงแต่งนะเพราะใจไม่ใช่คิดคิดเป็นสิ่งที่ถูกใจรู้คิดเนี่ยเป็นจิตนะจิตคิด โลภะโทสะโมหะอันนี้ก็ไม่ใช่ใจแต่เป็นสิ่งที่ใจรู้ได้ เพราะนั้นใจเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์หมดจด จริงๆใจเนี่ยบางทีภาษาในวงการธรรมะก็เรียกว่าเป็นพุทธภาวะ จะเรียกว่าเป็นธาตุรู้ก็ได้ รู้ที่บริสุทธิ์จริงๆไม่มีกิเลส แต่กิเลสเนี่ยมันไม่ใช่ใจ ก็ลองไปพิจารณาฟังดูเนาะ ถ้าเห็นแจ้งตามนี้จริงๆก็คือพ้นทุกข์ได้เลยถ้ารู้จักใจ เพราะใจเนี่ยไม่มีไม่เป็นอะไรทั้งนั้น คำว่าไม่มีก็ว่าไม่มีไม่มีตัวไม่มีตนเนาะใจเป็นความไม่ปรากฏแต่รู้ได้ แล้วก็ไม่เป็นอะไรก็คือสิ่งที่ถูกใจรู้นะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นทุกข์เป็นสุข เป็นทุกอย่าง แต่ใจไม่เคยเป็นอะไร เพราะนั้นไม่มีไม่เป็นอะไรนั่นหมายความว่ารู้จักใจแล้ว รู้จักใจก็คือรู้จักธรรมเป็นสัจจะความจริง เรียกว่า พ้นทุกข์กันเลย เนาะนั้นก็ที่ลำดับมาตั้งแต่เรื่อง อายตนะตั้งแต่ธาตุตั้งแต่ขันธ์ห้าอันนั้นก็ไม่ใช่ใจ เป็นแค่สิ่งที่ปรากฏให้ใจรู้ แต่ใจไม่ใช่สิ่งนี้ใจคือข้ามพ้นไปแล้วจาก สิ่งถูกรู้ทั้งปวง เนาะฟังไว้เป็นสติปัญญาแล้วก็เป็นแนวทางที่จะพา ข้ามพ้นทุกข์ได้หากรู้จักใจ เช้านี้ก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้